เรื่องของเคชานี้แย่กว่า
โหยไม่น่าเชื่อจริงๆอะ
และคุณจะงงมากแต่ว่าคุณลองฟังให้จบข่าวก่อนนะครับ แล้วลองมาคิดดูซิว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าครับ เธอผู้นี้ทุกคนรู้จักผมมั่นใจเพลงของเธอเนี่ยตามผับตามบาร์นี่ก็เปิดกันอยู่นะครับสำหรับเคชานะครับนักร้องป๊อปสตาร์สาวคนดังตอนนี้อายุ
อืม
27 ปีนะครับคือเขาได้ยื่นฟ้องโปรดิวเซอร์ชื่อดังนะครับอย่าง Dr. Luke นะครับในข้อหานะครับว่าเขา Dr. Luke เนี่ยนะฮะได้ทำการข่มขืน ทำร้ายร่างกายและจิตใจเธอมาโดยตลอดครับ จนถึงขนาดว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกแล้วนะครับ ข่าวเช้าในครั้งนี้นะครับ เปิดเผยจากทางสื่อ TMZ นะครับที่อ้างว่ามีหลักฐานยืนยันฟ้องต่อศาลนะครับของเคชาโรสเชอร์เบิร์ตนะครับชื่อจริงของนักร้องสาวคนนี้ที่มีต่อโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่าลูคัส กอตเวิร์ดนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเธอวัย 41 ปี หลายคนรู้ว่าชื่อ Dr. Luke นั่นเองนะครับเคชาเองก็ฟ้องร้องในข้อหาข่มขืนทำร้ายร่างกายคุกคามทางเพศทำสัญญาทางธุรกิจอย่างไม่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงครับ เธอบอกงี้เธอบอกว่าครั้งแรกเลยนะครับที่เธอเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดของ Dr. Luke เนี่ยเมื่อปี 2005 ตอนนั้นอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นเองนะครับเธอก็โดนเขานี่คุกคามทางเพศมาโดยตลอดนะครับเธอยังบอกว่าเขานี่นะฮะคุณเชื่อไหมฮะหญิง
อือหือ อืม
บังคับให้เธอเนี่ยเสพยา ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อจะขืนใจเธอ นะครับแล้วก็ยังเผยว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ Dr. Luke เองเนี่ยบังคับให้เธอกินยาบางอย่างนะครับรู้สึกตัวอีกทีรู้ไหม โป๊เปลือยเปล่าอยู่บนเตียงของ
อืม
Dr. Luke เนี่ยแหละ
อืม
โดยไร้ความทรงจำใดๆทั้งสิ้นเลย และเธอเองบอกนะครับบอกว่า Dr. Luke เองเนี่ยชอบด่าทอเธอบอกเธอนะไม่สวยอ้วนไร้ความสามารถโชคดีขนาดไหนแล้วเนี่ยที่ยูอ่ะให้ไอเป็นคนดูแล
อืม
นะครับนอกจากนั้นนะฮะยังเคยโดนตบตีนะครับจนเธอเนี่ยต้องวิ่งหนีเท้าเปล่าออกมาจากบ้านของเขานะครับสุดท้ายนะครับจากการโดนทำร้ายร่างกายเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้วล่ะเธอก็มีพฤติกรรมที่ปกติไม่ค่อยกินอาหารเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว นะครับท้ายสุดเธอก็เอาละฟ้องศาลดีกว่านะครับทันทีที่เธอฟ้องศาลปุ๊บทนายความของ Dr. Luke ออกมาพูดฟ้องกลับเลยครับ นะฮะรวมไปถึง Victor Management สังกัดใหม่ของเคชาที่เธอเนี่ยไปเซ็นสัญญาด้วยบอกว่าเธอนั้นละเมิดสัญญาหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสีปล่อยข่าวลือในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง เรื่องราวจะจบอย่างไรต้องติดตามครับเรื่องนี้
Well, she basically, from the last record, she had a couple other songs which didn't make it, and
แอบงงอ่ะทำไมเพิ่งมาฟ้องตอนนี้อ่ะ
อ่ะ
ถ้าเรื่องมันเกิดตั้งนานแล้วใช่ไหมแล้วเขาจะสืบสวนย้อนไปยังไงอ่ะ
ก็จริง คือตอนนั้นเนี่ยเธอเซ็นสัญญาอายุ 18 ถูกไหมตอนนี้
อืม
27 ปี
ก็ประมาณ10 ปีแล้วอ่ะ
แล้วทำไมถึงมาฟ้อง
อ๋อหรือว่าเพราะตอนนั้นอยากจะทำเพลงอยากจะประสบความสำเร็จก็เลยอดทนไงจนวันนี้ทนไม่ได้แล้ว
คือตอนนี้ก็ต้องรอแหละผมว่าต้องรอฝ่ายของ Dr. Luke เนี่ยว่าเขามีหลักฐานอะไรมั้งหรือว่าอยากจะ
อือหือ
cancel สัญญาหรือเปล่า
ก็อาจจะนะคะ
แต่ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
แหมมันอาจจะเป็นเรื่องจริงไงที่เนอะเก็บเอาไว้
อ่ะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไป